สวัสดีครับ Balloonie TV พบกับพี่ต่อเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่ต่ออยู่กับน้อง
โมจิ
วันนี้เราจะมารีวิว
เอลซ่า
เอลซ่านะครับ เรามาดูนะครับ วันนี้นะครับ
ผิดเรื่องโมจิผิดเรื่อง
วันนี้พี่เป็นต่อมีของเล่นมารีวิว นั่นก็คือ
เอลซ่า
เอลซ่านะครับ พี่เป็นต่อสามารถที่จะเสกหิมะได้เหมือนเอลซ่าด้วยของเล่นชิ้นนี้ พร้อมไหมยังครับ
เอาแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลย เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนดีกว่า นี่นะครับ นี่เป็น step by step เลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ เราก็จะใส่ถุงมือเข้าไปก่อน พอใส่ถุงมือแล้วนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ใส่กระป๋องเข้าไปแล้วเราก็จะเสกให้มีหิมะออกมาครับ เอลซ่าก็ทำท่าไงครับโมจิจำได้ไหมครับ อ๋อ นี่ นี่หรือท่านี้ นี่ นี่ใช่ป่ะครับ ใช่ไหม เรามาช่วยกันแกะกล่องกันเลย ว้าว เป็นกล่องนะครับ เหมือนกับมีพลาสติกหุ้มอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็จะค่อยๆแกะออกมา ว้าว แกะเบาๆนะครับ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
มันหลุดออกมาแล้วมันหลุดทั้งพวงเลยชิ้นที่สองนะครับ เราก็จะมีนี่เลยถุงมือขั้นตอนต่อไปสิ่งที่สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้นั่นก็คือ อาจจะได้เล่น
ฝากอะไรถึงทางผู้ผลิตหน่อยไหมฮะ
อยากจะบอกถึงทางผู้ผลิตนะครับ ช่วยทำให้มันแกะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันแกะยากมาก ตอนนี้นะครับพี่เป็นต่อแกะกล่องของเล่นออกมาแล้วนะครับ
อันนี้
ก็จะได้ทั้งหมดสี่ชิ้น
กับอันนี้
หนึ่งสองสาม
รอดิ
สี่ อันนี้คืออะไรครับโมจิครับ
ปืนฉีดน้ำ
โอเคปืนฉีดน้ำอันนี้นะครับ
สเปรย์หิมะ
ตอนนี้นะครับเราได้หมดสี่ชิ้น เราก็พร้อมนะครับที่จะมาเล่นกันแล้ว โมจิพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โมจิอยากใส่ไหมครับ
เอาใส่ค่ะ
<laughs> พี่เป็นต่อใส่ครับ ไม่ให้โมจิใส่
ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉัน
ขั้นตอนที่หนึ่งใส่ถุงมือ หลังจากที่เราใส่นะครับไปแล้วนะครับ ก็จะพอดีกับมือของพี่เป็นต่อนะครับผม
มีความเชียร์ลีดเดอร์สามสี่
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งประกอบเลยเรียบร้อยนะครับ
สามสี่อ๋อเชฟเชฟเชฟมา เชฟ
จะใส่ไหนก่อน อันนี้น้ำแข็ง อันนี้หิมะ
น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งอ่ะ งั้นเราใส่น้ำแข็งก่อน สามสองหนึ่งฉีดปิ้ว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  Let it go Let it go โอ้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  เฮ้ย สภาพเละ ตอนนี้นะครับพี่ต่อจะเอาน้ำแข็งออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นสเปรย์หิมะ หนึ่งสองสามฮึ โอ้
เฮ้ย
อ่าหนึ่งสองสามโอ
จะบอกได้
้ หนึ่งสองสามโอ้ หนึ่งสองสามโอ้โอ้ เป็นไงบ้างครับวันนี้น้องมูจิสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
หากน้องๆนะครับคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับหากน้องๆไม่อยากพลาดคลิปสนุกของพี่เป็นต่ออย่าลืมกด subscribe เลยวันนี้พี่เป็นต่อกับน้อง
มูจิ
ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย Let it go ขอโทษขอโทษ